ผลงานที่นี้จะทำเพื่อแบ่งปันวิธีการเอาตัวรอดของผู้ปกครอง ทั้งการเลี้ยงดูแบบสองภาษาและผสมสองวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน อาจมีบางอย่างที่ไม่ตรงกับหลักทั่วไปหรือการเลี้ยงดูไม่ตรงตามแบบแผนที่เราเรียนรู้มา ขอให้ท่านรับชมเพื่อความบันเทิงและเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่บนเส้นทาง ที่ซีแอตเทิล เรากำลังจะเดินทางไป ดูน้ำตกที่ใหญ่ ไม่รู้ระดับอันดับที่เท่าไหร่ นี่ก็ระหว่างทางเราก็ได้เห็นนะครับบรรยากาศมันก็ อากาศดีแล้วก็หนาวพอสมควร แล้วก็เหมือนขับ รถผ่านป่าสน แล้วก็ช่วงที่เรามาเนี่ยมันเป็น season ที่ฝนตกเยอะพอสมควรเหมือนกัน นี่เรากำลังเดินทางไป สถานที่เนี้ยเราเคยมากับจีจี้กับป้าป้าหนึ่งครั้งแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากกลับมาอีกครั้ง
Hey guys, now we am with my son, Pricer, and then let's see, we go to like the Seattle, and then it's so cold. The temperature, how much? I think the temperature gonna be like ten. Oh, snow! Oh, we try to walk and then find some shop.
แล้วก็สุดท้ายเราก็เจอร้านจนได้นะครับ ก็เป็นร้านที่
Hmm. Yeah.
เป็นของที่ระลึกที่เราเข้าไปแล้วก็ซื้อของบางอย่างกลับบ้าน พอดีที่เราไปวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันจันทร์ ซึ่งสถานที่ ที่นั่นเนี่ยส่วนร้านส่วนใหญ่ก็จะปิดวันจันทร์ แล้วก็วันอื่นๆก็เปิดปกติวันจันทร์มันเป็นวัน day off ของเขาจะมีบางร้านที่เปิด พอขึ้นไปบนนั้นเนี่ยเราต้องยอมรับลมมันแรงมาก แล้วก็เย็นมากแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเยอะพอสมควร
Oh, see? Here.
แล้วก็ละอองฝนละอองของ ไอตัว น้ำตกเนี่ยมักจะเดกระเด็นเข้ามาที่หน้าเราตลอดเวลา ถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นนะครับละอองน้ำอยู่ที่หน้าเลนส์กล้อง ก็เป็นบรรยากาศที่ดีเราก็รู้สึกว่าเออ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ได้ใช้เวลากับลูกๆ อีกอย่างหนึ่งนะครับตอนที่เราขึ้นไปบนนั้นเนี่ยมันมีร้านอาหารก็คือที่นั่นเนี่ย เขาขอให้ให้เราโชว์บัตรวัคซีนว่าคุณรับวัคซีนแล้วหรือยัง ถ้าคุณรับวัคซีนแล้วคุณนั่งกินที่นี่ได้นะ แต่ถ้าคุณยังไม่มีโอเคร้านก็ต้องขออนุญาตที่คุณจะทานในร้านไม่ได้
Look at me.
เหมือนเป็นโซนท่องเที่ยวนะครับ ผมคิดว่าถ้าเป็นรัฐเท็กซัสถ้าเป็นรัฐอื่นๆเนี่ยเขาไม่ได้ซีเรียสต้องโชว์บัตรวัคซีน แต่ว่าที่ซีแอตเทิลเนี่ย
Whoa.
ผู้นำของรัฐเขาเนี่ยเขามีกฎอย่างชัดเจนแล้วก็ซีเรียสพอสมควร
Where? Here we go.
สุดท้ายแล้วก็ฝาก
โอ้โห
คลิปวิดีโอนี้สำหรับเที่ยวที่น้ำตกไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ
Go.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ สวัสดีครับ